พระนาคปรก และพระนาคปรกนี้ถ้าถือตามหลักโหราศาสตร์ก็บอกว่า เป็น และลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านสุภ
วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสละเนนะสห
สะ นะโมตัสสะ
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตมาทิยามิ
สุราเมรยะสรณังคัจฉามิ
ท่านที่อยู่ทางด้านนอกนะครับ
ปัญญาอุตปาทิวิชชา
ปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ
เบิกพระเนตรแล้วนะครับขณะนี้กำลังทำการเจิม
เจริญชัยมงคลคาถาหลวงพ่อชยันโตเลยครับ
ประทับอยู่ตรงนี้
เอาละ เอาอารมณ์เอา แต่เท้าไป
นมัสการหลวงพ่อครับ ขอบคุณครับ
ปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ มะณิโชติระโสยะถา
โทรศัพท์มือถือของท่านทาง YouTube ทางไลน์นะครับแล้วก็ โอกาสต่างๆ